ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่ในเกม fifaonline4 นะครับผมนะ วันนี้ก็ไม่ได้มาเปิดแพ็คนะครับผมไม่ได้มาเล่นกิจกรรมอะไรนะครับผมวันนี้จะมาทำการตีบวกครับผมฟังไม่ผิดหรอกตีบวกครับผมนะ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เจ้าว่าแบบเอ้ยตังค์แม่งเยอะว่ะอยากละลายซับอะไรตรงนี้ครับผม ประมาณนั้นครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะตีตัวไหนบ้างครับผมนะ ก็ไฮไลท์เดือดๆทั้งนั้นครับโอ้โหเดือดเดือดทั้งนั้นบอกเลยก็ ตัวที่ผมจะตีก็จะมีนี่ครับผมคริสเตียโนโรนัลโดกับคริสเตียโนโรนัลโดขึ้นบวก5กับตัวนี้ครับจะเอามาใช้แทนพี่โดตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของอันโตนิโอรูดีเจอครับผมรูดีเจอตัวนี้ขึ้นบวก5ครับผมนะ เซนเตอร์แบ็กของเทพมหาเทพทีมเชลซีนะครับผมนะ แล้วก็จะมีขึ้นบวก8 2ตัวครับ ตัวนี้ก็คือพี่อิบครับผมพี่อิบรางเรานั่นเองครับตัวนี้ขึ้นบวก8ครับนะไป VTR ครับผม 500,000M เปิดไม่ได้ต้องมาตีเองครับนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับมัตไตเดลิทครับตัวนี้เอาจริงก็ ตีไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมพูดจริงครับแต่ว่าหาซื้อไม่ได้สักทีมันก็ต้องตีเองแหละเอาจริงๆตีไม่คุ้มเลยครับเพราะว่าค่าวัตถุดิบอย่างเดียวแพงมากเลยสำหรับเดลิทค่าวัตถุดิบอย่างเดียวเกินค่าตัวไปเยอะแล้วก็สุดท้ายครับผมตัวนี้ครับ ปักติกวิเอล่าครับขึ้นบวก9ถามทำไมพี่เอามาตีบวก9พี่จะใช้หรือเปล่าครับ แม่ง ราคาตลาดแม่ง1,000M ครับพูดว่า 1,000M คุณทำใจขายไม่ลงว่ะขายไม่ลงครับเอามาตีขึ้นบวก9ยังดีสักกว่าพูดตรงๆเลย 1,000M ครับนะโอเคเผื่อมันติดก็ได้ใช้ครับผมนะโอเคมาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมเริ่มกับตัวที่ มูลค่าน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นเดลิทนะต่อให้วัตถุดิบมันจะเยอะที่สุดครับแต่มูลค่าตัวมันน่าจะน้อยที่สุดครับผมนะเจ้าเดลิทมาเลย น่าจะน้อยที่สุดน่าจะอยู่ราว 100,000M ได้ คิดว่าน่าจะถึงครับวัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้ก็แค่ค่าวัตถุดิบอย่างเดียวนะผมจะบอกให้ครับค่าวัตถุดิบอย่างเดียว พี่ พี่ล่อไป200,000ครับ ค่าตัวพี่130,000ครับผมนะสำหรับมัตไตเดลิทแต่ว่ามันอยากได้อ่ะมันหาซื้อไม่มีครับนะมัตไตเดลิทปีกับตันบวก8ครับผมคงต้องรอกิจที่แบบว่ามีโอกาสได้กับตันบวก8อะไรเงี้ยน่าจะมีโอกาสได้บ้างครับผมนะมา มัตไตเดลิทครับขึ้นบวก8ครับตัวแรกครับผมตัวแรก มันติดยากอ่ะพูดตรงๆว่าบวก 8% ต่ำมากครับผมแต่ทำไงได้วะไอ้เหี้ยพูดกูว่าไปวนมาอยู่แค่นี้แหละมันจะคนมันอารมณ์แบบจะตีก็เสียดาย <laughs> มามัดตายเดลิท นี่ชี้หน่อยชี้หน่อย ขอให้โชคดีครับน้องกอมัดตายเดลิทขึ้นบวก8 130,000 M แต่วัตถุดิบ <laughs> วัตถุดิบอีกแล้ว วัตถุดิบ 200,000 M จัดไปกดตรงซ้ายล่างจัดไป ขอร้องติดเถอะติดเถอะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เราใช้คำว่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสำหรับเดลิทก็ไปครับสู่สวงสวรรค์ครับผมนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ตัวต่อไปแล้วกันครับผมตัวต่อไปก็ เอาใครพี่ตั้นแพงอยู่ 500,000 M เอา เวียร่าก่อนไหมเวียร่าขึ้นบวก9ก่อนไหม 1,000 M โอ้ยลูกเห็นราคาแล้วกูปวดกระหม่อม เรท107โอเค107ผมมีเพียบเลย โอเคไปเลยฟรีแลนซ์ช่างแม่งไม่เป็นไรโยนแม่งเลยครับ ขึ้นบวก9ราคา 2,800 M ครับบวก9ครับนะก็อันนั้นแหละ <laughs> ติดหน่อยป้องกันได้ด้วยเหรอเดี๋ยวนะป้องกันได้ปะ ป้องกันได้ปะ 1,000 กูใช้ป้องกันดีกว่าเอาป้องกันมาใช้กับตัวแบ็คดีกว่า150,000เหรอเอามากูใช้ป้องกัน ใช้ได้ปะ ใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อใช้แล้วใช้แล้วใช้งานโอเคป้องกันอัปเกรดโอเคมาโอเค มา โอเคป้องกันเว้ยกูป้องกัน ใช้ป้องกันใช้ป้องกัน แต่ผมไม่มีอัปเกรดอีกครั้งนะแต่ใช้ป้องกันครับโอเคป่ะ <laughs> ได้ตี2รอบป้องกันบวก9จัดไป มันคุ้มไหมเนี่ยป้องกัน ป้องกัน โอ้ยบวก7ว่ะอันนี้คือป้องกันแล้วเหรอ คืนมาเป็น เพิ่มบวก8เอ้ยป้องกันว่ะวิเอล่าบอกป้องกันป้องกัน โอเคป้องกันป้องกัน ป้องกันทำไมวะ <laughs> ไปกูป้องกัน ไปทีที่2ตีแม่งเลยไปป้องกันไว้ ป้องกัน โอ้ยยังไงก็แตกไอ้เหี้ยเอ้ย ยังไงก็แตกมีป้องกันแล้วขึ้นบวก9ไหมไม่น่ามีนะครับ <laughs> ป้องกัน โอ้โหบวก8โอเคพอ เดี๋ยวค่อยตีต่อหลังไอ้ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวกูได้มาป้องกันกับมึงยับยับครับโอเคถัดมาครับผมถัดมา เราเหลือพี่โดใช่ไหมเราเหลือพี่โดเหลือสลาตันแล้วก็พี่โดแล้วก็รูดิเกอร์ครับเอาพี่โดก่อนแล้วกัน พี่โดมา เอาพี่โดก่อนแล้วกันครับพี่โดติดหน่อยเถอะนะ ติดหน่อยเถอะติดหน่อยเถอะนะครับพี่โดใช่ไหมพี่โดเอา กรีมาน3ตัวแล้วก็ เชียร์เลอร์2โอเค พี่โดครับผมขึ้นบวก5นะครับผมตัวนี้ 175,000M จะเอามาแทนไอตัว TY ตัวไหนเก่งกว่ากันวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะตัวไหนเก่งกว่ากันน่าจะตัวนี้นะน่าจะตัวนี้ตัวใหม่กว่าครับแต่การ์ด TY สวยกว่าแต่ไม่เป็นไรเอามาก่อน พี่โดครับผมพี่โดครับ 175,000M ขึ้นบวก5ติดเถอะป้องกันไม่มีอัปเกรดซ้ำไม่มีครับ ติดเถอะครับ กดตรงคำว่าอัพ จัดไป เอา ขอร้องขอร้อง ขอร้องโอ้ย โอ้ยพี่โด พี่โด โอ้ยพี่โด พี่โด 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 โอ้ยครับ พี่โด แตกไอ้สัส โอ้ พี่โดแสน M ไอ้ก่อนหน้าไอ้เดลิทก็200,000พี่โดอีก100,000 300,000วีเอล่าไม่แพงมากไม่ต้องรับก็ได้ เหลือลูดิเกอร์กับอิบราครับผม เอาลูดิเกอร์ก่อนแล้วกัน <laughs> ตึง กูตึง มาลูดิเกอร์ก็โอ้โหแพงเหมือนกันครับลูดิเกอร์ครับ 300,000M ครับลูดิเกอร์บวก5ครับอันโตนิโอลูดิเกอร์บวก5มันแพงนะเก่งใช่ไหมอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับผมนะ โอ้ยพี่โดก็แตกถ้าลูดิเกอร์แตกกูนั่นหมดตัวเลยนะ ได้โปรดครับ อันโตนิโอลูดิเกอร์ ขึ้นบวก5ติดให้หน่อยครับ กดตรงคำว่าเกรดครับ จัดไปติดเถอะ ติดเถอะขอร้องเฮียขอร้องขอร้อง เดี๋ยว โอ้ โอ้ย โอ้ย เละเลยว่ะไม่ติดเลยครับ โหแล้วตัวสุดท้ายอิบา แล้วบวก8ด้วยโอกาสติดยากมากครับอิบาตัวสุดท้ายครับ เละเป็นขี้เลยวันนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ โอเคครับอิบา500,000 ล้านครับ โอ้ยเสียเงินฟรีๆเลย กูเครียด ขอโทษด้วยครับกูเครียดไอ้เหี้ยมาเอาเงินมาปาเล่นประมาณเท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้เท่าไหร่พี่โดแสนใช่ไหมไอ้ก่อนหน้านี้เดลิท200,000เวียร่าผมไม่นับก็ได้ครับไม่เป็นไรอ่ะสมมติผมไม่นับเวียร่าไอ้ลูดิเกอร์เมื่อกี้ก็หลักแสนไอ้นี่ก็ประมาณ200,000โอ้ย อยากแดกขี้โอเค มาไอ้เหี้ยเอ้ย มา ถือว่าหนุกหนานกันไปแล้วกันครับทุกครั้งที่กูตีแตกกูบอกว่าถือว่าหนุกหนานตลอดนั่นแหละ ยังไงครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับผมนะเฮ้ยติดเถอะเหี้ยความหวังหมู่บ้านเลยมึง โอเคครับอิบราฮิโมวิช VTR ขึ้นบวก8อย่าลืมครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอิหน่อยครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ กดตรงคำว่าอัพไป ขอร้องกูขอร้องกูขอร้องกู โอ้ย เครียด โอ้ย โคตรเละเลยอะ เชี่ยโคตรเละเลยอะไอ้เหี้ยกูแบบ โคตรเละเลยอะโหเละมากเลยครับ เละมากเลย ไอ้เหี้ย เละมากเละมาก เละมากๆน่าจะหมดไปประมาณ500,000 600,000โหแม่งเซ็งว่ะ โอ้ เสียนเลยกู โอเคก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันครับนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ผมครับผม ครับบ๊ายบายครับ มาครับขออีกทีเถอะว่าหัวร้อนจัดไม่ไหวครับหัวร้อนจัดไม่ไหวว่าขออีกทีเถอะขออีกทีแล้วกันมาลูดิเกอร์ขึ้นบวก5มาสักตัวแล้วกันกูขออีกทีแล้วกันไป มาติดติดต้องติดติด โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ได้คุ้มเหี้ยเลยเลย หัวร้อนจัดๆเลยอ่ะโอเค ยังดีวะเหี้ยรอบที่2มาปลอบใจกูเหี้ยถึงแม้มันจะไม่คุ้มแต่ก็ยังดีครับ ยังดีเหี้ยขอบคุณมากขอบคุณที่มึงยังเห็นใจกู ขอบคุณครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชม stream สดเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม